ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลงจิวเซียวพยักหน้าให้กับทั้งสองด้วยรอยยิ้มหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงจึงบอกให้ทั้งสองทำงานเป็นสายลับให้กับพวกเขา แน่นอนว่าการร่วมมือของพวกเขาจะไม่ได้เป็นเพียงแค่วาจาเฉินเซี่ยงใช้สร้างพันธสัญญาวิญญาณกับทั้งสองเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ทางด้านหลานชิงเทียนและสื่อยี่ไม่คิดคัดค้านและในไม่ช้าการลงนามในพันธสัญญาจึงเป็นอันแล้วเสร็จ หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วเฉินเซี่ยงก็ขอให้หลานชิงเทียนและสื่อยี่เดินทางกลับไปยังพระวิหารไร้วิถีเพื่อบอกข่าวการตกตายของหลานอยู่รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในท้องพระโรงเพียงแต่ตัดเรื่องกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตออกไป แน่นอนว่าการกระทำนี้เทียบเท่ากับการประกาศสงครามกับพระวิหารไร้วิถีแต่เฉินเซี่ยงกับหลงจิวเซียวหาได้กลัวเกรงไม่ อาวุโสไปของพระวิหารแห่งสวรรค์ก็ตกตายเช่นเดียวกับหลานอยู่สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าทั้งสองขุมกำลังไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของมหาดินแดนทั้งสิบ เฉินเซี่ยงต้องการประกาศศักดาเพื่อให้เผ่าพันธุ์นอกนภารับรู้ว่าขุมกำลังแห่งมหาดินแดนทั้งสิบไม่ง่ายที่จะยั่วยุ ปัจจุบันทั้งดินแดนร้อยบุปผาและดินแดนมังกรเก้าสวรรค์ต่างควบคุมตัวสายลับได้แล้วที่สำคัญพวกเขาได้เค้นถามข้อมูลสำคัญมาได้ไม่น้อย ยกตัวอย่างเช่นใต้ผืนพิภพของดินแดนมังกรเก้าสวรรค์และดินแดนร้อยบุปผาต่างมีช่องทางนอกนภาขนาดใหญ่โดยมีการจัดตั้งมหาข่ายพลังเคลื่อนย้ายระยะไกลเอาไว้ สำหรับช่องทางนอกนภาที่เมืองหลิงฟงนั้นยังไม่ได้จัดตั้งมหาข่ายพลังเคลื่อนย้ายระยะไกลเนื่องจากนิกายมหาปราชญ์ยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ หลังจากรับรู้ข้อมูลสำคัญผู้เชี่ยวชาญดินแดนมังกรเก้าสวรรค์และดินแดนร้อยบุปผาจึงค้นหาและทำลายมหาข่ายพลังเหล่านั้นทั้งหมด แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่ยังอยู่ในดินแดนมังกรเก้าสวรรค์จะมีแผนเดินทางมาสมทบที่ดินแดนท้าพิภพแต่พวกเขาก็ไม่คิดจะเก็บมหาข่ายพลังเหล่านั้นเอาไว้ปรับแต่งในอนาคต เลยน่าติดต่อหาเฉินเซี่ยงโดยแจ้งข้อมูลสำคัญนั่นคือการเข้ามาที่มหาดินแดนทั้งสิบของเผ่าพันธุ์นอกนภาจะไม่ได้เคลื่อนทัพมาจากช่องทางใต้พิภพเท่านั้นแต่จะมีการเคลื่อนทัพมาจากบนท้องฟ้า เมื่อถึงเวลาที่ห้วงมิติอ่อนแอมันจะมีช่วงเวลาอยู่ประมาณสิบวันหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาดังกล่าวห้วงมิติก็จะกลับคืนความแข็งแกร่งและการเปิดช่องทางนอกนภาจำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาล อาณาเขตเหยียนเหิงมีประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งปัจจุบันมีสามผู้ปกครองเป็นหลงจิวเซียวหวูยู่จุนและจักรพรรดิเทียนเหียนด้วยเหตุนี้ขุมกำลังหรือกลุ่มอำนาจทั้งหลายจึงยินดีที่จะเข้ารวมกับอาณาเขตเหยียนเหิงโดยไม่ลังเลที่จะย้ายรกรากมายังอาณาเขตเหยียนเหิง ราชันวันในตัวตนอาวุโสหลิงนำพาสาวกเคลื่อนกำลังออกจากเมืองหลิงฟงอย่างลับๆแต่ยังทิ้งสาวก็บางส่วนไว้ในเมืองหลิงฟง แน่นอนว่าราชันวันไม่ได้เข้ามาในอาณาเขตเหยียนโดยตั้งรกรากแห่งใหม่ไว้ใกล้เคียงเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับกลุ่มอำนาจในอาณาเขตเหยียนเหิง ปัจจุบันใจกลางของอาณาเขตเหยียนเหิงก็คือเมืองซิงหัวและเมื่อมีการขยายเมืองมันก็ครอบคลุมที่ดินของชุมชนเฉียนหลง เป็นที่ทราบดีว่าใต้ที่ดินดังกล่าวมีช่องทางนอกนภาของภูตอสูรทว่าหลงจิวเซียวกับเฉินเซี่ยงไม่ได้กังวลแม้แต่น้อย อันที่จริงเฉินเซี่ยงกับหลงจิวเซียวเป็นกังวลว่าภูตอสูรจะไม่เคลื่อนทัพมาด้วยช่องทางนี้เสียมากกว่าเพราะพวกเขาตั้งตารอการมาพวกมัน เพื่อที่จะเปิดฉากเข่นฆ่าในรูปแบบของการปิดประตูตีแมว ด้วยการที่อาณาเขตเหยียนเหิงมีกลุ่มอำนาจเข้าร่วมมากขึ้นและมากขึ้น ก็ทำให้เฉินเซี่ยงไม่นึกกังวลความแข็งแกร่งของอาณาเขตเหยียนเหิงแม้การติดต่อกับเล่ยหนาครั้งล่าสุดนางจะบอกว่าพวกเขามีแนวโน้มจะต้องเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังก็ตามที ปัจจุบันเฉินเซี่ยงเก็บตัวอยู่ในห้องลับโดยกำลังกลั่นปรุงเม็ดยาทะเลจิตวิญญาณจำนวนมากเป็นเพราะเขาต้องการให้มีผู้เชี่ยวชาญที่หยั่งถึงสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงเพิ่มขึ้น ตราบตราบใดที่ขุมกำลังหลักของอาณาเขตเหียนเหียนเหียงเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่บรรลุสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง ก็จะลดความกดดันต่อการเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์นอกนภาได้มากขึ้น นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังได้ส่งมอบมุกนภาและวัสดุพลังนอกนภาให้กับหลงจิวเซียวและดินแดนร้อยบุปผาโดยที่เล่ยหนามีการส่งมอบมาให้เขาอย่างลับๆด้วยเหตุนี้ขุมกำลังในมหาดินแดนทั้งสิบจะไม่เสียเปรียบในแง่มุมของอาวุธและอุปกรณ์เวทมากนัก ในสายตาของเผ่าพันธุ์นอกนภามักมองว่าผู้คนในมหาดินแดนทั้งสิบเป็นดั่งฝูงแกะตัวอกอ้วนเพราะด้อยกว่าพวกมันในแง่มุมอาวุธและอุปกรณ์เวทเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามปัจจุบันเฉินเซี่ยงและพวกพ้องของเขามีการเตรียมพร้อมในทุกด้านและเมื่อถึงเวลาเผชิญหน้ากันใครจะเป็นฝูงหมาป่าและใครจะเป็นฝูงแกะก็ยังไม่แน่เสมอไป ด้วยการที่เล่ยหนาเป็นผู้สนับสนุนมุกนภาและวัสดุกลั่นสร้างนอกนภาเฉินเซี่ยงก็มั่นใจว่าอาวุธและอุปกรณ์เวทที่กลั่นสร้างขึ้นมาจะไม่ด้อยกว่าเผ่าพันธุ์นอกนภาอย่างไรนัก สำหรับสิ่งที่เฉินเซี่ยงจำเป็นต้องแวดระวังในยามนี้ก็คือขุมกำลังพระวิหารแห่งสวรรค์ที่ซ่อนตัวอยู่ในดินแดนอื่นซึ่งเล่ยหนากล่าวว่าพวกมันทั้งสองไม่ได้อ่อนแอ แน่ละว่าพระวิหารไร้วิถีก็เช่นกันพวกมันยังมีการตั้งรกรากเป็นสาขาอื่นเหมือนกับพระวิหารแห่งสวรรค์ พระวิหารแห่งสวรรค์จะต้องทำสงครามกับพระวิหารไร้วิถีในมหาดินแดนทั้งสิบโดยผู้ชนะจะได้ค้นหาเตาเทพท้าพิภพหรือดวงชะตาแห่งวัฏจักรท้าพิภพ จะอย่างไรก็ตามแต่พวกมันยังไม่อาจรู้ว่าเป้าหมายสำคัญของพวกมันตกต้องอยู่ในมือของเฉินเซี่ยงมาสักระยะแล้ว เกี่ยวกับเตาเทพท้าพิภพหรือเตาเวทโลกาเฉินเซี่ยงเชื่อว่ามันไม่ใช่ดวงชะตาแห่งวัฏจักรที่สมบูรณ์ เช้าตรู่ของวันถัดมาเฉินเซี่ยงติดต่อหาหลิวเมิ่งเอ๋อและเซียวเซียงหลินก่อนที่สาวงามทั้งสองจะยืนยันว่าดินแดนร้อยบุปผาเตรียมพร้อมดีแล้ว สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกผ่อนคลาย ดังนั้นเขาจึงนำเตาเวทโลกาออกมาเพราะต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับดวงชะตาแห่งวัฏจักรให้มากขึ้น ปัจจุบันเฉินเซี่ยงเก็บตัวอยู่ในสถานที่ลับแห่งนิกายมังกรเก้าสวรรค์ซึ่งถือว่าปลอดภัยมากแต่ถึงกระนั้นเขายังได้จัดวางข่ายพลังป้องกันจำนวนมากก่อนจะเริ่มการตรวจสอบเตาเวทโลกา ด้วยการที่มันคือเตาเทพท้าพิภพหรือดวงชะตาแห่งวัฏจักร ดังนั้นเขาจำเป็นต้องรัดกุมอย่างที่สุด เขาเขาคิดว่าตราบใดที่พระวิหารไร้วิถีกับพระวิหารแห่งสวรรค์ยังไม่รู้ว่าเตาเทพท้าพิภพตกอยู่ในมือของผู้อื่นแล้วพวกมันก็จะทำสงครามกันในมหาดินแดนท้าพิภพจนกว่าข้างใดข้างหนึ่งจะแตกพ่าย เสี่ยวจริงแท้จริงเตาใบนี้ถูกเรียกว่าเตาเทพท้าพิภพและมันคือดวงชะตาแห่งวัฏจักรท้าพิภพเฉินเซี่ยงกล่าวแต่ปัจจุบันข้าไม่สามารถค้นพบแง่มุมอื่นใดจากการตรวจสอบ พี่ใหญ่เตาใบนี้มีการเติบโตมากขึ้นเสี่ยวจิงกล่าวเสียงตื่นตื่นไม่นึกเลยว่าเตาใบนี้จะกำลังก่อกำเนิดร่างวิญญาณเสียอย่างนั้น พี่ใหญ่ก่อนหน้านี้ข้าเคยคิดว่าจะแบ่งร่างวิญญาณเข้าสถิตในเตาใบนี้แต่ดูเหมือนจะไม่จำเป็นเสียแล้ว เสี่ยวจิงกล่าวเสริม เจ้าพูดจริงหรือนี่ ถ้าเช่นนั้นเจ้าสามารถสื่อสารกับร่างวิญญาณได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวข้ารู้สึกว่าเตาเวทโลกานี้อาจไม่ได้เป็นดวงชะตาแห่งวัฏจักรเพียงหนึ่งเดียวหรือดวงชะตาแห่งวัฏจักรที่ทรงพลังที่สุด กระบวนการก่อกำเนิดร่างวิญญาณยังไม่เสร็จสิ้นแต่หากเตาใบนี้เป็นดวงชะตาแห่งวัฏจักรจริงมันก็สมควรมีสติวิญญาณแล้วอืมมหรือจะเป็นไปได้ว่าสติวิญญาณยังอ่อนแอ ดังนั้นพวกเราจึงไม่ได้ค้นพบมาก่อน เสี่ยวจิงกล่าวยังมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนั่นคือสติวิญญาณยังไม่ตื่นขึ้นมา ได้ยินดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงนำมุกนภาจำนวนมากใส่ลงไปในเตาเวทโลกาเพื่อทำการสกัดกลั่น เฉินเซี่ยงตั้งใจจะให้เตาเวทโลกาดูดซับพลังงานจากมุกนภาที่ผ่านการสกัดกลั่นเพื่อให้สติวิญญาณมีการเจริญเติบโตมากขึ้น เกี่ยวกับการใช้งานมุกนภาเฉินเซี่ยงไม่มีความกังวลในเรื่องจำนวนที่ลดลงเพราะว่าเขาสามารถร้องขอจากเล่ยหนาได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้ราชันวันในตัวตนอาวุโสหลิงยังสามารถล่อลวงเอามุกนภาของนิกายมหาปราชญ์มาให้เขาได้นั่นหมายความเฉินเซี่ยงจะไม่ขาดแคลนมุกนภา อย่างไรก็ตามการสกัดกลั่นมุกนภาจำนวนมหาศาลเพื่อใช้บ่มเพาะเตาปรุงยาก็เป็นเรื่องที่ทำให้เฉินเซี่ยงนึกเสียดายอยู่ไม่น้อย และแล้วมุกนภากว่าหนึ่งร้อยล้านดวงก็ถูกดูดซับพลังงานไปโดยเตาเวทโลกาซึ่งกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้นและที่สำคัญเตาเวทโลกามีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย แม้จะมีความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยแต่เสี่ยวจริงที่ค้นพบบางอย่างได้อุทานขึ้นว่าพี่ใหญ่ข้าสัมผัสถึงสติวิญญาณของเตาใบนี้ จริงหรือ เฉินเซี่ยงเร่งถามมันเป็นเช่นไรบ้าง ข้าเกือบไม่สามารถสื่อสารได้ เสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มพี่ใหญ่สติวิญญาณดวงนี้ยังเป็นเด็กทารกแต่ข้าพอจะเข้าใจความหมายของสติวิญญาณนี้ เจ้าเจ้าลองถามดูว่าวัฏจักรท้าพิภพยังมีดวงชะตาอื่นๆหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นเต้นยามนี้เขารู้สึกยินดีไม่น้อยเพราะคิดว่ามุกนภากว่าหนึ่งร้อยล้านดวงจะไม่สูญไปอย่างเปล่าประโยชน์ เสี่ยวจิงเพ่งจิตสื่อสารกับสติวิญญาณเตาเวทโลกาผ่านไปครึ่งชั่วยามนางก็กล่าวขึ้นว่าพี่ใหญ่วัฏจักรท้าพิภพยังมีดวงชะตาอื่นอยู่จริงๆหลังจากยืนยันได้ว่ายังมีวัฏจักรท้าพิภพยังมีดวงชะตาอื่นอยู่จริงเฉินเซี่ยงก็ถอนหายใจเบาๆเนื่องจากเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามสัญชาตญาณของเขาบอกว่าดวงชะตาแห่งวัฏจักรท้าพิภพอื่นมีความสำคัญอย่างยิ่งและมันสำคัญกว่าเตาเทพท้าพิภพเสียด้วยซ้ำชั่วขณะนั้นเฉินเซี่ยงรู้สึกว่าตนเองสมควรมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับดวงชะตาแห่งวัฏจักรท้าพิภพเพราะถึงอย่างไรวัฏจักรท้าพิภพก็ก่อกำเนิดขึ้นมาจากตัวเขาจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะมีสายสัมพันธ์กับดวงชะตาวัฏจักรท้าพิภพ เสี่ยวจิงสติวิญญาณเต่าเทพท้าพิภพรู้ไหมว่าดวงชะตาแห่งวัฏจักรอื่นอยู่ที่ใด เฉินเซี่ยงกล่าวถาม สติวิญญาณเต่าเทพท้าพิภพยังอ่อนแอเกินไปจึงไม่สามารถสัมผัสดวงชะตาวัฏจักรท้าพิภพอื่นๆได้แต่ถึงกระนั้นสติวิญญาณนี้ได้ยืนยันว่าดวงชะตาวัฏจักรท้าพิภพอื่นอยู่ในสถานการณ์ปลอดภัยเสี่ยวจิงกล่าวพี่ใหญ่สติวิญญาณเต่าเทพท้าพิภพตื่นขึ้นได้ไม่นานและยามนี้กำลังจะเข้าสู่สภาวะหลับไหลแล้ว ว่ายังไงนะ ข้าใช้มุกนภาไปเป็นจำนวนมหาศาลทำไมมันถึงตื่นขึ้นเพียงเดี๋ยวเดียวกันเล่า เฉินเซี่ยงอักอ่วนใจเป็นอย่างมากเพราะเขาใช้มุกนภาไปกว่าหนึ่งร้อยล้านดวงแต่ปรากฏว่าสติวิญญาณเต่าเทพท้าพิภพตื่นขึ้นมาไม่กี่อึดใจเท่านั้น หลักๆแล้วพลังงานจากมุกนภาจะเสริมสร้างการเจริญเติบโตเต่าเทพท้าพิภพ ดังนั้นพลังงานที่สติวิญญาณได้รับจึงมีไม่มากนักเสี่ยวจิงกล่าวต้องบอกเลยว่าร่างวิญญาณของเต่าเทพท้าพิภพมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งพลังงานจากมุกนภากว่าหนึ่งร้อยล้านดวงที่ใช้บ่มเพาะยังถือเป็นปริมาณน้อยนิดสำหรับมัน จริงหรือนี่ ดูเหมือนข้าจะต้องรวบรวมมุกนภาให้มีมากขึ้นเสียแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวปัจจุบันเขายังมีมุกนภาอยู่กับตัวแต่เขาไม่กล้าทุ่มทั้งหมดไปกับการบ่มเพาะร่างวิญญาณเต่าเทพท้าพิภพ เป็นเพราะมุกนภามีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนมหาข่ายพลังป้องกันอีกทั้งยังจำเป็นต้องการเปิดตัวข่ายพลังเคลื่อนย้ายระยะไกล นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังคำนึงถึงประเด็นที่ว่าห้วงมิติแห่งมหาดินแดนทั้งสิบอาจไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะรองรับจิตวิญญาณที่ทรงพลังของดวงชะตาแห่งวัฏจักรได้ แน่นอนว่าดวงชะตาแห่งวัฏจักรย่อมถือเป็นสรรพสิ่งที่มีชีวิตดังนั้นมันสมควรอยู่ในสถานที่ที่รองรับจิตวิญญาณระดับสูง จึงจะเหมาะสมต่อการเจริญเติบโต สำหรับสถานที่ที่รองรับจิตวิญญาณระดับสูงได้เฉินเซี่ยงมองว่ามันสมควรเป็นอาณาเขตชั้นเซียนและอาณาเขตชั้นเทพเพราะเขารู้มาว่าสรรพสิ่งในดินแดนดังกล่าวมักเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้วยการบ่มเพาะจิตวิญญาณ ดูเหมือนพวกเราต้องรีบไปจากมหาดินแดนทั้งสิบ เฉินเซี่ยงคิดว่าการออกไปสู่อกนภาจะช่วยให้พวกพ้องของเขามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นหลงจิวเซียวปัจจุบันเขาไม่สามารถทะลวงฝ่าขีดจำกัดในหลักฐานพลังได้เพราะติดอยู่ภายใต้ข้อจำกัดแห่งมหาดินแดนทั้งสิบ กล่าวคือสรรพสิ่งในมหาดินแดนทั้งสิบแทบไม่มีโอกาสเสริมสร้างความแข็งแกร่งมากไปกว่านี้ เมื่อพิจารณาถึงประเด็นข้างต้นเฉินเซี่ยงก็เกิดความคิดว่าตัวเขาอาจจะสามารถหาวิธีควบคุมกฎพลังแห่งมหาดินแดนทั้งสิบได้และหากทำสำเร็จเขาก็สามารถปลดข้อจำกัดในหลักฐานพลังและความแข็งแกร่งของมหาดินแดนทั้งสิบได้ แน่นอนว่าการควบคุมกฎพลังแห่งมหาดินแดนทั้งสิบจะสร้างข้อได้เปรียบอย่างใหญ่หลวงแต่ความยากก็คือการหาวิธีควบคุมกฎพลังนั่นเอง เฉินเซี่ยงครุ่นคิดเกี่ยวกับการควบคุมกฎพลังก็คิดว่าตนเองอาจต้องบ่มเพาะจิตวิญญาณให้ทรงพลังมากขึ้นเพื่อสัมผัสกับขอบเขตกฎพลังให้ได้หลังจากนั้นเขาจะตรวจสอบดูว่าจะสามารถควบคุมกฎพลังได้ด้วยวิธีใด ก่อนหน้านี้เล่ยหนาเคยเตือนไว้ว่าการบ่มเพาะจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงมีความสุ่มเสี่ยงที่จะสัมผัสกับขอบเขตกฎพลังและมันคือเรื่องอันตรายร้ายแรง ว่ากันว่าการสัมผัสกับขอบเขตกฎพลังมีโอกาสพบเจอกับความทุกข์ตรมหรือหายนะที่ทำให้ตกตายหรืออาจถูกเคลื่อนย้ายออกจากมหาดินแดนทั้งสิบในฉับพลัน ปัจจุบันหลักฐานพลังของเฉินเซี่ยงสมควรอยู่ในจุดสูงสุดของขอบเขตนักพรตระดับสิบแล้วและแม้เขาจะไม่ได้บ่มเพาะพลังแต่ด้วยผลึกเต๋าหยวนของเขามีความแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวมันเอง เกี่ยวเกี่ยวกับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยตัวเองของผลึกเต๋าหยวนเฉินเซี่ยงสงสัยว่ามันอาจได้รับพลังงานในช่วงเวลาที่เขาทำการสกัดกลั่นมุกนภาก็เป็นได้ สำหรับวิธีบ่มเพาะที่เฉินเซี่ยงปลุกขึ้นมาก็คือวิธีสวรรค์ซึ่งมันถือเป็นวิธีบ่มเพาะที่พิเศษและหาพบได้ยาก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาไม่รู้ว่าวิธีสวรรค์มีความพิเศษเช่นไร หากข้าบ่มเพาะพลังต่อไปก็สมควรข้ามผ่านขอบเขตนักพรตและเข้าสู่ขอบเขตพลังที่เรียกกันว่าขอบเขตเซียนและเงื่อนไขคือผลึกเต๋าหยวนขยายตัวได้ระดับจนกระทั่งแปรสภาพไปจากเดิม ปัจจุบันเฉินเซี่ยงยังไม่รู้ว่าผลึกเต๋าหยวนของเขามีขนาดใหญ่เพียงใด ดังนั้นเขาจึงเปรียบเทียบขนาดผลึกเต๋าหยวนของตนเองกับเผ่าพันธุ์นอกนภาที่เคยสังหารก่อนจะระบุได้ว่าผลึกเต๋าหยวนของเขานั้นมีขนาดใหญ่กว่าและมันเกือบเทียบเท่าขนาดหัวใจของเขาแล้ว อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงยังไม่ได้สัมผัสพบถึงสัญญาณของการทะลวงระดับและแม้เขาจะทดลองกระตุ้นพลังเต๋าหยวนแต่ก็ยังไม่มีวี่แววใดๆตราบใดที่ผลึกเต๋าหยวนแปรสภาพก็จะทำให้พลังเต๋าหยวนทบทวีความรุนแรงและเป็นการทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียน สำหรับข้อได้เปรียบของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเซียนก็คือการใช้พลังเต๋าหยวนเสริมศักยภาพของอำนาจพลังทางจิตวิญญาณและด้วยการที่จิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งก็ทำให้เขามีความกระตือรือร้นที่จะทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียน จริงสิข้าสมควรสอบถามกับเล่ยหนา ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ติดต่อหาเล่ยหนาทันที เจ้านายภารกิจที่ท่านมอบหมายได้ลุล่วงแล้วปัจจุบันข้าให้มู่หลินคอยดูแลความเรียบร้อยหากท่านต้องการใช้งานพวกเราก็สามารถสั่งการกับมู่หลินได้ทันทีเล่ยหนากล่าวนางคิดว่าเฉินเซี่ยงต้องการใช้ให้พวกนางก่อสร้างเมืองในอาณาเขตเหยียนเหิงเพิ่มเติม เฉินเซี่ยงต้องการรู้เกี่ยวกับวิธีทะลวงระดับที่ชัดเจนแต่เขาจะไม่สอบถามกับเล่ยหนาโดยตรงเพราะนางเคยเตือนเขาเกี่ยวกับการสัมผัสขอบเขตกฎพลัง ดังนั้นเขาจึงคิดว่านางจะห้ามปรามเขาเอาไว้และอาจไม่พูดถึงวิธีการทะลวงระดับ เล่ยหนาเจ้าต้องบ่มเพาะผลึกเตาหยวนอีกมากน้อยแค่ไหนจึงจะสามารถทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เจ้านายท่านต้องการทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียนอย่างนั้นหรือ เล่ยหนากล่าวถามดูเหมือนนางจะรู้ทันความคิดของเขาข้าเคยบอกท่านไปแล้วว่าการทะลวงระดับจะทำให้ท่านพบเจอปัญหามากมาย ไม่ใช่สหน่อยข้าเพียงต้องการทำความเข้าใจให้แน่ชัดเพราะข้ากังวลว่าการเสริมสร้างความแข็งแกร่งอาจทำให้ทะลวงระดับโดยไม่ตั้งใจเฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ ในช่วงนี้ข้าฝึกฝนวิธีปรุงยาและพบว่าหลักฐานพลังของข้ามีความก้าวหน้าโดยที่ผลึกเต๋าหยวนมีขนาดใหญ่ขึ้น จริงหรือนี่ ช่วยอธิบายถึงสถานการณ์ของท่านให้ข้ารับรู้อย่างละเอียดเล่ยหนากล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล เฉินเซี่ยงอธิบายถึงสถานการณ์ของตนอย่างละเอียดเมื่อเล่ยหนาได้รับรู้ นางก็กล่าวด้วยเสียงตื่นตะลึงว่าเจ้านายวิธีบ่มเพาะของท่านเป็นสิ่งวิเศษและหาพบได้ยากมากผลึกเต๋าหยวนของท่านสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งได้ด้วยการดูดซับพลังงานของหัวใจ เงื่อนไขการทะลวงระดับของท่านจำเป็นต้องดูดซับพลังงานจนกว่าผลึกเต๋าหยวนจะมีขนาดเทียบเท่าหัวใจ เล่ยหนากล่าวเสริม ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าข้ายังห่างไกลจากการทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียน เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างเสแสร้งแต่อันที่จริงเขารู้ตัวดีว่าตนเองเข้าใกล้การทะลวงระดับเต็มทีแล้ว สมควรเป็นเช่นนั้นผลึกเต๋าหยวนของท่านในปัจจุบันยังมีขนาดไม่ใหญ่นักแต่หากผลึกเต๋าหยวนของท่านมีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะยิ่งทำให้ท่านมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเล่ยหนากล่าว เข้าใจแล้วถ้าเช่นนั้นข้าก็สามารถฝึกฝนวิธีปรุงยาโดยไม่ต้องกังวลสิ่งใดเฉินเซี่ยงกล่าว หลังจากสิ้นสุดการสื่อสารกับเล่ยหนาเฉินเซี่ยงก็ลงมือสกัดกลั่นมุกนภาอย่างบ้าคลั่ง โดยหวังว่าผลึกเต๋าหยวนจะมีขนาดใหญ่เทียบเท่าหัวใจ หากประเมินจากความเร็วในการขนาดตัว คาดว่าประมาณสิบวันผลึกเต๋าหยวนของข้าจะเข้าสู่เงื่อนไขของการทะลวงระดับ การสกัดกลั่นมุกนภาด้วยเตาเทพทาพิภพสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผลึกเต๋าหยวนได้เป็นอย่างดีเพียงแต่เขาต้องใช้มุกนภาเป็นจำนวนมหาศาล ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเคยทดลองนำมุกนภากับผลึกเต๋าหยวนของเผ่าพันธุ์นอกนภามาสกัดกลั่นร่วมกันจนกลายเป็นเม็ดยาที่สามารถเสริมสร้างผลึกเต๋าหยวนได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีมุกนภาอย่างล้นเหลือแต่ทว่าเขาค่อนข้างขาดแคลนผลึกเต๋าหยวนของเผ่าพันธุ์นอกนภา เมื่อขาดแคลนผลึกเต๋าหยวนเฉินเซี่ยงก็นึกถึงเมืองหลิงฟงขึ้นมาเป็นลำดับแรก ก่อนก่อนหน้านี้เขากับหลิวเมิ่งเอ๋อทำการเข่นฆ่าสาวกนิกายมหาปราชญ์จนได้รับผลึกเต๋าหยวนมามากกว่า หนึ่งหมื่น ดวงซึ่งเขานำผลึกเต๋าหยวนเหล่านั้นไปติดตั้งตามตำแหน่งต่างๆของเมืองหลิงฟง แน่นอนว่าหนนั้นเฉินเซี่ยงหวังแผนก่อวินาศกรรมแต่หลังจากเอาชนะอาวุโสหลิงและมหาเทพสวรรค์หลิงฟงได้เขาก็ล้มเลิกแผนการก่อวินาศกรรมโดยให้ราชันวันสวมรอยเป็นอาวุโสหลิง ดังนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงติดต่อหาราชันวันบอกให้มันนำกำลังคนช่วยกันค้นหาและรวบรวมผลึกเต๋าหยวนที่เขาติดตั้งไว้ในเมืองหลิงฟง สำหรับผลึกเต๋าหยวนหนึ่งหมื่นดวงเฉินเซี่ยงคิดว่าเพียงพอต่อการบ่มเพาะพลังของเขาแล้ว ราชันวันไม่เคยรู้มาก่อนว่าภายในเมืองหลิงฟงจะมีผลึกเต๋าหยวนติดตั้งไว้อย่างลับๆแต่หลังจากนำกำลังคนออกรวบรวมผลึกเต๋าหยวนเหล่านั้นมันก็นึกหวาดกลัวเล็กๆเพราะหากผลึกเต๋าหยวนเหล่านั้นเกิดการระเบิดเมืองหลิงฟงจะต้องย่อยยับเป็นแน่ ผ่านไปไม่กี่วันราชันวันก็นำผลึกเต๋าหยวนมาส่งมอบให้กับเฉินเซี่ยง ในช่วงที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นเม็ดยาทะเลจิตวิญญาณเพิ่มเติมไว้บางส่วน ภายในมหาดินแดนทั้งสิบมีกฎพลังเป็นข้อจำกัดทำให้ผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถบ่มเพาะสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง แต่หากเฉินเซี่ยงสามารถควบคุมกฎพลังนั้นได้เขาก็อาจไม่ต้องกลั่นปรุงเม็ดยาทะเลจิตวิญญาณให้กับคนอื่นๆอีกต่อไปเนื่องจากผู้เชี่ยวชาญในมหาดินแดนทั้งสิบสามารถทะลวงระดับสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยตนเอง ช่วงที่ผ่านมาหลานชิงเทียนและสื่อยี่มีการรายงานข้อมูลอยู่ตลอดเวลาซึ่งข้อมูลสำคัญที่เฉินเซี่ยงได้รับรู้จากทั้งสองก็คือพระวิหารไร้วิถีระดมกองกำลังกว่าหนึ่งล้านคนเพื่อเข้ามาดินแดนท้าพิภพ อย่างไรก็ตามเป้าหมายของพระวิหารไร้วิถีไม่ใช่อาณาเขตเหยียนเหิงหากแต่เป็นพระวิหารแห่งสวรรค์ แม้หลานอยู่เจ้าวิหารลำดับสามจะถูกฆ่าตายแต่พระวิหารไร้วิถีไม่คิดจะตอบโต้หลงจิวเซียวในทันที เป็นเพราะพระวิหารไร้วิถียังคงเชื่ออย่างสนิทใจว่าอาณาเขตเหยียนเหิงเป็นฉากหน้าและหลุมพรางของพระวิหารแห่งสวรรค์ ดังนั้นพระวิหารไร้วิถีจึงตัดสินใจจะเปิดฉากสงครามกับพระวิหารแห่งสวรรค์โดยตรง พระวิพระวิหารไร้วิถีกำหนดแผนการไว้ว่าหลังจากกำจัดพระวิหารแห่งสวรรค์ได้พวกมันจะขับไล่เผ่าพันธุ์นอกนภาที่เป็นเครือข่ายพระวิหารแห่งสวรรค์ออกไปทั้งหมดจากนั้นจึงบุกทำลายอาณาเขตเหยียนเหิงก่อนจะไปที่วิหารท้าพิภพเพื่อเก็บเกี่ยวเตาเทพท้าพิภพเป็นลำดับสุดท้าย ทางฝั่งของพระวิหารแห่งสวรรค์มีขุมกำลังหลักในมหาดินแดนทั้งสิบถึงสามแห่งซึ่งเล่ยหนาให้ข้อมูลมาว่าขุมกำลังพระวิหารแห่งสวรรค์อีกสองแห่งจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มกำลังเพื่อไม่ให้พระวิหารไร้วิถีได้เก็บเกี่ยวเตาเทพท้าพิภพ หลังจากประเมินสถานการณ์โดยรวมแล้วเฉินเซี่ยงก็คิดว่าฝ่ายของตนไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวใดๆเพียงเตรียมความพร้อมต่อศึกสงครามเป็นพอแล้ว เมื่อถึงยามศึกเผ่าพันธุ์นอกนภาที่เป็นพันธมิตรของแต่ละฝ่ายจะเข้าร่วมสงครามทำให้มีเผ่าพันธุ์นอกนภารุกรากขุมกำลังในมหาดินแดนทั้งสิบไม่มากนัก ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงคิดว่าฝ่ายของเขามีเวลาให้เตรียมตัวมากขึ้น แม้ว่ากำหนดเวลากระชั้นเข้ามาแล้วแต่ดินแดนร้อยบุปผากับนิกายมังกรเก้าสวรรค์ได้ร่วมมือกันจัดวางข่ายพลังเคลื่อนย้ายระยะไกลด้วยวิธีนี้คนของดินแดนร้อยบุปผาและผู้เชี่ยวชาญที่ยังอยู่ในดินแดนมังกรเก้าสวรรค์จะสามารถเข้ามาในดินแดนท้าพิภพได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ดินแดนมังกรเก้าสวรรค์อุดมไปด้วยทรัพยากรพลังงานเมื่อการจัดวางข่ายพลังเคลื่อนย้ายแล้วเสร็จนิกายมังกรเก้าสวรรค์จะโอนย้ายทรัพยากรเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ในอาณาเขตเหยียนเหิง ช่วงเวลานี้เฉินเซี่ยงยังคงเก็บตัวบ่มเพาะพลังอยู่ตลอดเวลาแม้เล่ยหนาจะบอกเขาว่าการทะลวงระดับมีความสุ่มเสี่ยงแต่เขายอมเสี่ยงที่จะทดลองทะลวงระดับ ไม่เช่นนั้นเมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับขุมกำลังอย่างพระวิหารแห่งสวรรค์หรือพระวิหารไร้วิถีพวกเขาก็อาจไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะปกป้องเมืองในอาณาเขตเหยียนเหิงไว้ได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าดินแดนร้อยบุปผาจะตกเป็นเป้าหมายหลักเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าในอดีตผู้เชี่ยวชาญแห่งดินแดนร้อยบุปผามีความเกี่ยวข้องกับกระจกเทพหกวิถีและอาวุธเทพอสูรทั้งสี่ แน่แน่นอนว่าประเด็นดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่เฉินเซี่ยงสันนิษฐานขึ้นมาเอง ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เล่ยหนาแจ้งให้เขารับรู้ เล่ยหนาบอกกับเฉินเซี่ยงว่าพระวิหารแห่งสวรรค์ให้ความสำคัญต่อดินแดนร้อยบุปผาเป็นอย่างมากเพราะพวกมันคิดว่าผู้เชี่ยวชาญของดินแดนร้อยบุปผาจะสามารถนำพาพวกมันไปพบกับอุปกรณ์แห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพ สำหรับการทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียนเฉินเซี่ยงคิดว่าตนเองไม่ได้มีความเสี่ยงอย่างไรนักเพราะเขามักรู้สึกว่ากฎพลังแห่งมหาดินแดนทั้งสิบมีความลำเอียงต่อตัวเขาซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มาจากสัญชาตญาณของเขา เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าการที่เขาสามารถจุติขึ้นมาในดินแดนท้าพิภพด้วยเงื่อนไขที่พิเศษนี้ก็เป็นเพราะกฎพลังแห่งมหาดินแดนทั้งสิบให้การปกป้องตัวเขาอย่างลับๆเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นมุกนภาและผลึกเต๋าหยวนจนกระทั่งได้รับเม็ดยาเป็นจำนวนมาก เมื่อเข้าใกล้กำหนดการรุกรานมหาดินแดนทั้งสิบของเผ่าพันธุ์นอกนภาเฉินเซี่ยงก็เริ่มกลืนกินเม็ดยาที่เขากลั่นปรุง ปัจจุบันผู้คนในดินแดนท้าพิภพสามารถรับรู้ได้ว่าห้วงมิติกำลังอ่อนแอลงและมันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่ากำหนดการรุกรานของเผ่าพันธุ์นอกนภาได้กระชั้นเข้ามาแล้ว อาณาเขตเหยียนเหิงมีเมืองใหญ่นับพันโดยที่มีมหาข่ายพลังปิดล้อมอาณาเขตเอาไว้ซึ่งมหาข่ายพลังป้องกันใช้พลังงานจากช่องทางนอกนภาใต้ที่ดินชุมชนเฉียนหลงเป็นหลัก อย่างไรก็ตามหลงจิวเซียวได้สั่งการให้กลุ่มอำนาจหลายฝ่ายช่วยกันรวบรวมเหรียญผลึกมาที่ส่วนกลางเพื่อเตรียมไว้สำหรับการเพิ่มศักยภาพให้กับมหาข่ายพลังป้องกัน นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังติดต่อไปยังเล่ยหนาเพื่อให้นางช่วยสนับสนุนมุกนภามาที่อาณาเขตเหยียนเหิงและดินแดนร้อยบุปผา สำหรับวิหารท้าพิภพนั้นเฉินเซี่ยงแทบไม่มีสิ่งใดต้องกังวลเพราะฮังเจียนเทียนบอกว่าม่านพลังที่วิหารท้าพิภพมีความแข็งแกร่งมากขึ้น จึงเชื่อว่าจะไม่มีกองกำลังฝ่ายใดบุกทะลวงได้ง่ายๆและแล้วเล่ยหนาก็ได้เรียกใต้บัญชาทั้งหมดมารวมตัวกันเพราะนางจะต้องทำสงครามกับพระวิหารไร้วิถี แม้ปัจจุบันนางจะเป็นบ่าวของเฉินเซี่ยงแต่ฉากหน้าของนางยังคงเป็นราชันเทพอัศนี ดังนั้นนางจะต้องทำสงครามกับพระวิหารไร้วิถีในนามตัวแทนของพระวิหารแห่งสวรรค์ต่อไป แม้แต่ราชันวันที่สวมรอยเป็นอาวุโสหลิงก็ยังต้องเข้าร่วมสงครามเช่นกันแต่หากฝ่ายพระวิหารแห่งสวรรค์เสียเปรียบขึ้นมาเมื่อใดมันจะเป็นคนแรกๆที่หนีศึกกลับมาหาเฉินเซี่ยงอย่างแน่นอน สำหรับกลุ่มอสุรกายหยวนหลงของตาเท่าหยวนยังคงซ่อนตัวอยู่ในอาณาเขตเหยียนเหิงซึ่งเฉินเซี่ยงวางตัวให้พวกมันเป็นกองกำลังลับของพวกเขา แน่นอนว่ากองกำลังอสุรกายหยวนหลงนับร้อยตัวย่อมถือเป็นอาวุธลับที่น่าสะพรึง ผลึกเต๋าหยวนของข้ามีขนาดเทียบเท่าหัวใจแล้วอีกเพียงก้าวเดียวมันจะเกิดการหลอมละลายและเป็นการทะลวงระดับสู่ขอบเขตเซียน เฉินเซี่ยงเก็บตัวบ่มเพาะลังมาลังมาตลอดสิบวันและแล้วเขาก็ได้พบสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าขอบเขตกฎพลัง ยามนี้เฉินเซี่ยงพบว่าหลักฐานพลังถูกอำนาจพลังลึกลับเข้ากดขี่ราวกับว่ามันยับยั้งการทะลวงระดับของเขาเอาไว้ หรือนี่จะเป็นความทุกข์ตรม เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัยแม้เขาจะรู้สัมผัสถึงขอบเขตกฎพลังแล้วแต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกหรือหวาดกลัว เฉินเซี่ยงตัดสินใจออกจากห้องลับเขาพูดคุยกับหลงจิวเซียวเพียงช่วงสั้นๆก่อนจะเดินทางออกจากอาณาเขตเหยียนเหิง หากเฉินเซี่ยงจะทำการเผชิญความทุกข์ตรมเขาคิดว่าสมควรทำการในอาณาเขตเหยียนเหิงเพราะมันอาจก่อให้ผลกระทบต่อมาตรการป้องกันของที่นี่ เฉินเซี่ยงใช้กระจกเทพหกวิถีเดินทางออกจากอาณาเขตเหยียนเหิงขณะที่กำลังเหาะทะยานไปบนท้องฟ้าเขาพบเห็นเผ่าพันธุ์นอกนภาจำนวนมากปรากฏตัวพร้อมกับโจมตีม่านพลังของอาณาเขตเหยียนเหิงอย่างบ้าคลั่ง พวกมันสมควรเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไร้อารยธรรมเฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าเผ่าพันธุ์นอกนภากลุ่มนี้มีลักษณะคล้ายกับอสูรอันมีสัญชาตญาณดิบเถื่อน เขาคาดเดาว่าเผ่าพันธุ์นอกนภากลุ่มนี้สมควรเป็นเผ่าพันธุ์ไร้สังกัดและค่อนข้างอ่อนแอ เฉินเซี่ยงยังมองเห็นเผ่าพันธุ์นอกนภาอื่นๆที่กำลังตั้งขบวนศึกอยู่บนภาคพื้นดูเหมือนพวกมันจะเป็นเผ่าพันธุ์ในสังกัดของพระวิหารไร้วิถีหรือไม่ก็เป็นพระวิหารแห่งสวรรค์ เฉินเซี่ยงล้มเลิกความสนใจเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นอกนภาเหล่านั้นโดยมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เหมาะสมต่อการเผชิญความทุกข์ตรมซึ่งจุดหมายปลายทางของเขาก็คือผืนป่าอันเป็นถิ่นกำเนิดที่เรียกกันว่าพนาเทพ สัญชาตญาณของเฉินเซี่ยงระบุว่าเขาอาจเชื่อมต่อกับกฎพลังได้หากอยู่ในพนาเทพ แน่ละว่าความทุกข์ตรมที่เขากำลังจะเผชิญมาจากกฎพลังและเป็นดั่งบททดสอบ ในเวลานี้เผ่าพันธุ์นอกนภาบุกเข้าในมหาดินแดนทั้งสิบแล้วทว่าเฉินเซี่ยงได้ปลีกตัวจากอาณาเขตเหยียนเหิงเพื่อทำการเผชิญกับความทุกข์ตรมแห่งกฎพลัง เกี่ยวกับเรื่องนี้เฉินเซี่ยงไม่ได้บอกกับใครและมีเพียงเสี่ยวจิงเท่านั้นที่รับรู้ เมื่อมาถึงผืนป่าพนาเทพเฉินเซี่ยงก็ต้องประหลาดใจเนื่องจากสถานที่แห่งนี้มีม่านพลังอันกล้าแกร่งปิดล้อมดูคล้ายกับว่าพนาเทพปิดกั้นตัวเองจากสรรพสิ่งทั้งหลาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ